สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันเป็นประจำในทุกวันนะคะ มาอัปเดตข่าวสารปีศาจแดงกันสักหน่อยค่ะ เชื่อว่านะตอนนี้นะคะ แฟนๆปีศาจแดงหลายคนเป็นกังวล เกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของกองหน้าคนใหม่ของทีมที่เพิ่งจะดึงทัพดึงตัวมาเสริมทัพนะคะ นั่นก็คือ ราสมุส ฮอยลุนค่ะทุกคน เพราะว่า Daily Mail นะคะ สื่อในอังกฤษเนี่ยเขาออกมารายงานนะคะว่า ผลการสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ของ ราสมุส ฮอยลุน เนี่ยทีมแพทย์เนี่ยบอกว่ามันมีบางจุดที่หลังของ ราสมุส ฮอยลุนเนี่ยนะเป็น อาการที่คล้ายๆเป็นอาการเริ่มต้นของโรคที่ชื่อว่ากระดูกหักล้า ทีนี้หลายๆคนบอกกระดูกหักล้า กระดูกหักล้าคืออะไร กระดูกหักล้าเนี่ยนะคะมันคือการหักของกระดูกแต่เป็นการหักแบบเล็กๆที่เกิดจากการใช้งานซ้ำๆออกกำลังกายหนักมากเกินไปคือ เวลาการทำงานของของร่างกายของกล้ามเนื้อเนี่ยนะทุกคนนะมันจะเป็นแบบกระดูกใช่ไหมแล้วก็มีกล้ามเนื้อวนรอบกระดูกซึ่งถ้ากล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงมันก็จะไปพยุงไม่ให้กระดูกเนี่ยได้รับความกระแทกหรือกระทบกระเทือนแต่ว่าถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อตรงนั้นมันไม่แข็งแรงหรือกรณีของราสมุส ฮอยลุนน่ะพี่ชี่มองว่ามันอาจจะเป็นการออกกำลังกายที่หนักมากเกินไปอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้ไอ้กล้ามเนื้อที่มันล้าเนี่ยไม่สามารถไปรองรับแรงกระแทกที่กระดูกได้มันก็เลยทำให้มีอาการแตกหักของกระดูกในโครงสร้างภายในเป็นแบบแตกหักเล็กๆซึ่งไออาการของกระดูกหักล้าเนี่ยมันจะไม่ปวด เวลาเดินเวลาทำอะไรมันจะเหมือนปกติเลยแต่พอเริ่มไปออกกำลังกายเริ่มทำกิจกรรมเริ่มซ้อมฟุตบอลเนี่ยมันก็จะมีอาการปวดกลับมานะคะซึ่ง <coughs> การรักษาอาการของกระดูกหักล้าเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนเอาให้มันแบบ กระดูกข้างในมันเชื่อมกันก่อนจริงๆทีนี้ไอ้กระดูกหักล้าที่ราสมุส ฮอยลุนน่าจะเป็นอยู่นะคะก็อาจจะทำให้ เอ่อฮอยลุนเนี่ยหมดสิทธิ์ ลงเล่นให้กับปีศาจแดงสองเกม เบื้องต้นนะในช่วงเปิดฤดูกาลเกมแรกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันเกมที่สองจะบุกไปเยือนไก่ไดทองที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะคะทีนี้พี่ชี่ก็เลยเข้าใจละว่าทำไมช่วงของการตรวจร่างกายของราสมุส ฮอยลุนการเปิดตัวมาถึง late เพราะมันอาจจะพบเจอกับอาการที่มันดูผิดปกตินะคะของราสมุส ฮอยลุนนะนะซึ่งไออาการเนี้ยเห็นเขาว่ากันว่าราสมุส ฮอยลุนเนี่ยเจ็บมาจากช่วงฝึกซ้อม pre-season กับอตาลันตานะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอแล้วกันเพราะฉะนั้นน่ะน่าจะไม่ได้ลงสนามเร็วให้กับปีศาจแดงแล้วอย่าลืมนะว่านะตอนนี้ ก็ไม่สามารถลงฝึกซ้อมได้กับทีมอย่างเต็มที่เพราะยังมีอาการอยู่ ก็อาจจะต้องให้อาการบาดเจ็บมันมันมันหาย แล้วค่อยลงไปฝึกซ้อม แล้วกว่าจะได้ลงสนามอีก เพราะฉะนั้นแฟนปีศาจแดงก็ต้องใจเย็นๆ ตอนนี้ก็ น้องหมากจ้ะฝากด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าราสมุสฮอยลุนยังไม่พร้อมที่จะลงสนาม ก็ไม่รู้ว่าหมากจะพร้อมไหมนะ ก็ต้องพักฟื้นจริงๆ อย่างน้อย สอง เกมแรก แล้วก็หวังว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ดีนะคะ แล้วก็จะไม่ยืดเยื้อเป็นอาการบาดเจ็บยาวแบบเรื้อรังนะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับราสมุสฮอยลุนนะคะกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีที่แมนยูดึงมาจากอตาลันตานะคะ ค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ มาพร้อมกับอาการบาดเจ็บนะที่แฟนปีศาจแดงฟังแล้วก็โอ้โหอุตส่าห์ตั้งความหวังไว้เนาะ เอาจริงๆตอนนี้พี่ชี่แอบแอบหวังเลยว่าแมนยูเนี่ย จะได้แฮร์รี่เคนในฤดูกาลหน้า เพราะว่าดานิเอล เลวีเองยังไม่ตอบรับข้อเสนอของบาเยิร์นที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ล่าสุดเนี่ยบาเยิร์นบอกว่าจะ เอ๊ะ ร้อยล้านยูโร ล่าสุดเนี่ยบาเยิร์นบอกว่าจะขยับเป็น หนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโร ก็ไม่รู้ว่าดานิเอล เลวีของสเปอร์จะตอบรับไหมนะคะ โดยเคนเองเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกอย่างมันจบก่อนเกมเปิดฤดูกาล ซึ่งสเปอร์เนี่ยจะลงแข่งวันอาทิตย์ ก็ถ้าสมมติว่ามันไม่จบไง ก็มีความเป็นไปได้ป่ะว่าเคนจะอยู่ที่สเปอร์ต่อ แล้วก็ไม่ต้องต่อสัญญา ก็เล่นไปอีกหนึ่งฤดูกาลแบบไม่ต่อสัญญาแล้วฤดูกาลหน้าแมนยูก็ดึงฟรีอะไรอย่างงี้ นี่คือคิดไกลมโนไปไกลมากแต่อยากได้จริงๆ คือแม้ว่าจะได้ราสมุสฮอยลุนมาแล้วนะคะ ใจพิชชี่ก็ยังคงอยู่ที่แฮร์รี่เคนอยู่เช่นเคย ถ้าเป็นไปได้ก็ยังอยากจะได้แฮร์รี่เคนมาเสริมทัพนะคะอ่ะทีนี้ ตำแหน่งของปีศาจแดงเนี่ยที่พิชชี่ว่าในทีมเนี่ยมันดูอ่อนที่สุดมันดูค่อนข้างที่จะแบบ คุณภาพของนักเตะน้อยที่สุดนั่นก็คือแบ็คขวานะคะ แต่อย่างไรก็ตามปีศาจแดงก็เตรียมที่จะต่อสัญญากับอารอนวานบิซาก้าออกไปนะคะ เพราะว่าวานบิซาก้าเนี่ยเหลือสัญญากับสโมสรจนถึงกลางปีหน้า แต่ว่ามีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีก็มีความเป็นไปได้นะคะ โดย Daily Mail เขาก็ออกมารายงานว่านะตอนนี้ผู้บริหารของ Manchester United ก็เตรียมที่จะหารือกับเอเจนต์ของวานบิซาก้าแล้วว่า เอ๊ะ ต่อสัญญากันหน่อยไหม ตกลงกันให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการต่อสัญญากับวานบิซาก้าในวัย ยี่สิบห้า ปีจริงๆเนี่ย ค่าตัวของ เอ่อ ค่าเหนื่อยของวานบิซาก้าจะเพิ่มขึ้นนะ เป็นหนึ่ง หนึ่งแสนปอนด์ต่อสัปดาห์นะคะ ก็คือ ทาง ทีมของปีศาจแดงก็อยากจะให้เรื่องของการขยายสัญญากับอารอนวานบิซาก้าเนี่ยมันจบก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงนะคะ ซึ่งพิชชี่มองว่า ในฤดูกาลในในซัมเมอร์หน้ามีความเป็นไปได้สูงมากว่าแมนยูจะต้องเสริมทัพในตำแหน่งนี้นะคะ เพราะว่าก็ยังที่มีอยู่ทั้งวันบิซาก้าเองทั้งดาโลเองก็ยังยังไม่แข็งแกร่งพอพิชชี่มองว่า ก่อนหน้านี้วันบิซาก้านี่ถูกจะปล่อยตัวให้กับคริสตัลพาเลซดึงกลับไปร่วมทีมอีกครั้งนะคะ เพราะว่าด้วยสไตล์การเล่นของวันบิซาก้าเขาเป็นแบบ แบ็คขวาแนวรับจ๋าๆซึ่งแมนยูในยุคของเอริกเทนฮากก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นให้เป็นเอ่อ บิวอัพเกมจากด้านหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยกองหลังก็จะต้องมีความสามารถในการเติมเกมรุกในการเปิดบอลที่ดี ซึ่งก่อนหน้านี้วันบิซาก้าไม่มีเลย แต่ก็ต้องยอมรับว่าช่วงแรกที่ถูกดองอ่ะเขาก็ไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็พอได้รับโอกาสลงสนามก็พิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าแบบ เฮ้ย ฉันก็มีดี คือแบบการเติมของวันบิซาก้ามันดูดีขึ้นเยอะมากๆ ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงก่อนหน้านั้นนะคะ ช่วงตั้งแต่แบบ เอ่อ โอเลกุน่าโซชาคุมทีมอะไรแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีของอารอน วานบิซาก้า แล้วก็กำลังจะได้สัญญา ฉบับเพิ่มเติมก็คือขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีนะ ก็เดี๋ยวพี่เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับดีลนี้นะคะ ก็วันบิซาก้าเองก็น่าจะอยากอยู่กับปีศาจแดงต่อแหละ แล้วการที่จะอยู่กับแมนยูต่อของวันบิซาก้ามันก็มีโอกาสแย่งพื้นที่ตัวจริงกับดาโลเหมือนกัน เพราะดาโลเองก็ยังไม่ได้ ฟอร์มโดดเด่นขนาดนั้นน่ะนะคะ ทีนี้พูดถึงขาออกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ก็ยังคงต้องอยู่ที่คนนี้นั่นก็คืออดีตกัปตันทีมของเราแฮร์รี่แม็กไกวร์ คือพี่ชี่นำเสนอข่าวไปแล้วเมื่อวานนี้ว่าเวสต์แฮมเนี่ยเขายื่นข้อเสนอมา หกสิบ ล้านปอนด์ใช่ไหม อยากจะดึงตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์กับสกอตต์แม็กโทมิเนไปเสริมทัพ แต่แมนยูก็ปัดตกไปแล้วว่า หกสิบ ล้านปอนด์เนี่ยมันน้อยเกินไป คราวนี้นะคะเดวิดมอยผู้จัดการทีมของเวสต์แฮมเนี่ยเขายัง ยังอยากได้แฮร์รี่แม็กไกวร์ชอบชื่นชอบฝีเท้า อ่า ก็อยากจะดึงตัวเข้ามาร่วมทีมให้ได้ ซึ่งเวสต์แฮมเซ็นเตอร์นะคะ แหล่งข่าววงในของสโมสรขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยนะเขาบอกว่า มอยเนี่ยเตรียมที่จะให้ปลอกแขนกัปตันทีมกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เลยนะ ถ้าเกิดว่าแม็กไกวร์เนี่ยตัดสินใจยอมย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดง โอ้โห ก็คือจริงๆแล้วกัปตันทีมเดิมของเวสต์แฮมเนี่ยนะเป็นเดคคันไรซ์ที่ทำหน้าที่ แต่ว่าเดคคันไรซ์เองก็อย่างที่รู้กันว่าย้ายไปร่วมทัพอาร์เซนอลแล้ว แล้วก็ลงแข่งขันให้กับอาร์เซนอลอย่างในเกม Community Shield ก็ลงสนามไป ก็เลยกลายเป็นว่าตำแหน่งกัปตันทีมเนี่ยมันว่างอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอ่ะแม็กไกวร์มาไหมล่ะ คุณจะได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมเหมือนตอนที่คุณค้าแข้งอยู่กับปีศาจแดงเมื่อ สองสาม ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะ เพราะว่าตอนนี้คุณถูกลดบทบาทใช่ไหมตอนอยู่กับปีศาจแดงแถม เอ่อโอกาสในการลงสนามก็ไม่ได้มีเยอะเท่าเดิมด้วยนะ แต่แม้ว่าจะยอมมอบปลอกแขนกัปตันทีมเป็นอีกหนึ่งแบบว่าแรงกระตุ้นให้แม็กไกวร์อยากจะย้ายมาร่วมทัพเวสต์แฮมเนี่ย The Guardian นะคะ อีกสื่อหนึ่งในอังกฤษเนี่ยเขาก็รายงานว่า ค่าตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ตอนแรกนำ เสนอขอยื่นยื่นซื้อมาที่ หกสิบ แม็กโทแม็กไกวร์เนี่ยเขาว่ามันจะไม่เพิ่ม ก็คือไอ้หกสิบที่เวสต์แฮมตั้งใจในตอนแรกก็คือแม็กไกวร์หกสิบ แม็กโทหกสิบ เพราะฉะนั้น ก็จะไม่เพิ่มค่าตัวก็คือยังจะให้ค่าตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ที่สามสิบล้านเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแมนยูจะยอมปล่อยแม็กไกวร์ออกจากทีมหรือเปล่า แล้วไอ้ปลอกแขนกับแต่ ไปปุ๊บได้ปลอกแขนกัปตันทีมเลยมันก็แปลกไปปะ ใช่ไหมไม่รู้พี่ชี่มองแบบนั้นนะแต่เอาจริงๆส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวพี่ชี่มองว่าถ้าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยย้ายไปเล่นให้กับเวสต์แฮม เขาจะทำได้ดี คือด้วยสไตล์การเล่นของของเวสต์แฮมด้วยกับการทำทีมของเดวิดมอยด้วยเขาไม่ใช่ทีมบิวอัพอะคือด้วยสไตล์การเล่นของแม็กไกวร์ณปัจจุบันนะคะมันต้องยอมรับว่ามันไม่เหมาะกับทีมใหญ่แล้วแหละเพราะว่าทีมใหญ่ ทุกทีมอะในปัจจุบันเนี่ยเขาเล่นบิวอัพเกมจากแดนหลังแมนยูก็พยายามจะกลับมาตัวเองมาเป็น ทีมใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็ด้วยวิธีการเล่นของเทนฮากก็คือบิวอัพเกมจากแดนหลังซึ่งแม็กไกวร์ไม่เหมาะ เห็นไหมล่ะว่าตอนอยู่กับทีมชาติอังกฤษเขาโชว์ฟอร์มไม่ได้ดีเพราะว่าอังกฤษไม่ได้เล่นบิวอัพเกมจากแดนหลังไงเช่นเดียวกันเวสต์แฮมก็ไม่ได้เล่นบิวอัพเกมจากแดนหลังซึ่งถ้าแบบเลือกรับแน่นๆพี่เชื่อว่าแม็กไกวร์ทำได้แล้วก็จะทำได้ดีด้วยแต่ว่าถ้าแม็กไกวร์ทำได้ดีกับเวสต์แฮมก็ก็ไม่เสียใจนะก็ถือว่ายินดีกับแม็กไกวร์ด้วยแล้วกันนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าดีลเนี้ยมันจะได้เกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่านะเพราะสามสิบล้านปอนด์มันน้อยไปไหมเพิ่มมาสักสามสิบห้าล้านปอนด์ได้ไหมอะนะเวสต์แฮมนะก็ขายเดคแลนไรซ์ได้ต้องหนึ่งร้อยก็เพิ่มให้เรานิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้ <laughs> อันนั้นก็ก็ก็หวังไว้เพราะว่าจริงๆก็ ให้เขาออกจากทีมไปก็ดีในกรณีของแม็กไกวร์นะอยู่กับทีมก็ คือจะดีอย่างเดียวอะที่แม็กไกวร์อยู่กับทีมคืออะไรรู้ไหมคะสร้างคอนเทนต์พิชชี่ก็จะได้มีคอนเทนต์มาเล่นในเพจเยอะๆมาคอนเทนต์มาเล่นให้มาเล่าให้ทุกคนฟังใน YouTube ใน TikTok อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าคือเพราะว่าเดี๋ยวเฟสก็น่าจะไม่ได้ไปต่อใช่ไหมเจ้าพ่อคอนเทนต์หายไปแล้วหนึ่งถ้าแม็กไกวร์ไม่อยู่เจ้าพ่อคอนเทนต์หายอีกสองเงี้ยเออแต่ว่าถ้าถ้าพูดถึงผลประโยชน์ของสโมสรก็ก็ย้ายเถอะนะจ๊ะอ่ะทีนี้ อีกหนึ่งอดีตกองหน้าของทีมใช้คำว่ากองหน้าได้ไหมวาเวกฮอสนะคะหลายหลายคนบอกว่าเขาเป็นกองหน้าตัวรับบางคนรักเขามากด้วย ด้วย ความความ รักสโมสรของเวกฮอสนะกับการทุ่มเทแม้ว่าผลงานจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นักนะคะสามสิบเอ็ดเกมกับปีศาจแดงยิงได้แค่สองประตู ซึ่งสามสิบเอ็ดเกมนี้ในทุกรายการนะยิงได้แค่สองประตู ส่วนในพรีเมียร์ลีกสิบเจ็ดเกมยิงไม่ได้เลยนะคะซึ่งแมนยูเนี่ยก็ยืมตัวมาแล้วก็คือจริงๆอ่ะสังกัดเก่าของเวกฮอสเลยเนี่ยคือเบอร์ลี่แล้วก็ ดึงมาร่วมทัพครึ่งฤดูกาลครึ่งหลังใช่ไหมแล้วพอหมดสัญญายืมตัวแมนยูก็ส่งกลับคืนเบอร์ลี่ละกลายเป็นว่านะตอนนี้นะคะมีหนึ่งสโมสรที่อยากจะดึงตัวเวคฮอสไปร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัวนะยืมตัวอีกแล้วยืมตัวหนึ่งฤดูกาลนะคะอันนี้รายงานจากบิลส์นะคะว่าสโมสรที่อยากจะได้นั่นก็คือฮอฟเฟนไฮม์นะคะคือ เวคฮอสเนี่ย เคยเล่นในลีกบุนเดสลีกามาแล้วครั้งหนึ่ง สมัยอยู่กับโวล์ฟบวกเมื่อปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสอง ลงเล่นไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เกมนะคะ เอ่อ ก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็ย้ายมาเล่นให้กับ เบอร์ลี่นะ ทีนี้พอย้ายมาเล่นด้วยกับให้กับเบอร์ลี่ แล้วก็ มาอยู่กับเบอร์ลี่จริงๆ ตอนเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ค่าตัวตอนนั้นเนี่ย สิบเจ็ดล้านห้าแสนยูโรนะคะ แต่ว่าเบอร์ลี่ก็ตกชั้นไง แล้วก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเบซิกตัส กลับมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วก็นี่นะคะ เป็นฮอฟเฟนไฮม์ที่เหมือนอยากจะได้วาเวคอสมาร่วมทัพอีกครั้งหนึ่ง เอ่อ กลับไปร่วมเล่นในบุนเดสลีกาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ ก็หวังว่าเวคอสจะประสบความสำเร็จแล้วกัน คือจริงๆอ่ะ motivation ที่เขา มีให้กับทีมแบบ ความรักอะไรทั้งหลายแหละ ความใจสู้อ่ะเขามีนะ แต่ว่าบางที sense บอลมันยังไม่ได้ skill มันยังไม่โอเค มันก็ ก็เลยเป็นอย่างที่รู้กันนะ ก็ไม่ได้รับการต่อสัญญา เรื่องขยายสัญญาหรือว่า option ซื้อขาดอะไรก็ตามแต่ ทีนี้นะตอนนี้แม้ว่าตลาดซื้อขายนักเตะมันจะยังไม่ได้ปิดลงถูกไหมคะ สำหรับยุโรปเนี่ยมันจะปิดลงหนึ่งกันยายนเนาะ แต่ว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ใกล้ที่จะเปิดฉากแล้ว เย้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 เปิดฉากสักทีอยากดูบอลแย่แล้วนะคะ แต่ว่า เกมแรกเนี่ยแมนยูดันไปแข่งวันจันทร์ Monday Night ตีสองนู่นแน่ เปิดบ้านนะคะ โอลด์ทราฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของวูฟ แล้วอยู่ๆอยู่ๆฤดูกาลยังไม่เริ่ม วูฟแฮมตันค่ะ ประกาศแยกทางกับจูเลียนโลเปเตกีกุนซือชาวสเปนเรียบร้อยแล้ว ก่อนเกมการแข่งขันกับปีศาจแดงเกมนัดเปิดฤดูกาลแค่หกวันน่ะ เขาปลดวันอังคารใช่ไหมท่านนะ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เจ็ดวัน แต่นี่ไม่สิ เออ เจ็ดวัน ประมาณสัปดาห์นึงอ่ะ ก่อนที่ จะเริ่มฤดูกาลใหม่อย่างเป็นทางการสำหรับวูฟแฮมตันนะคะ ก็ เออคือจริงๆแล้วเป็นโลเปเตกีอ่ะที่เขาอยากจะอำลาตำแหน่งในถิ่นโมลินิวส์กราวกับวูฟแฮมตันนะ แล้ววูฟเองเขาก็รับทราบว่า อ่ะ โอเค ก็ไม่อยากไปต่อใช่ไหม ก็เลยตกลงกัน แล้วสุดท้ายก็เมื่อวานนี้นะคะ วันที่แปดสิงหาคม ก่อนที่จะเปิดฉากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คือถ้า ถ้าจะเปิดฉากพรีเมียร์ลีกจริงๆมันแค่สามวัน แต่เกมแรกของวูฟแฮมตันเนี่ยมันประมาณ หกถึงเจ็ด วันนะคะ ก็ ก็ประกาศอำลา แยกทางกันอย่างเป็นทางการนะคะ คือเพิ่งจะเข้ามาทำหน้าที่ในการคุมทีมวูฟได้ไม่นานเองอะเมื่อเดือนเมื่อเนอเชียเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว หลังจากที่สโมสรเนี่ยปลดบรูโน่ลาชออกจากตำแหน่งนะคะ แล้วก็ อืมณตอนนี้ก็เอาไว้ว่าเราอำลาวูฟไปละ คือถ้าถามพิชชี่นะ พิชชี่มองว่า คือโลเปเตกีอาจจะไม่ happy กับวิธีการทำทีมของวูฟหรือเปล่า เรื่องการ support ทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะอะไรแบบนี้นะ ทีนี้มันก็ เลยกลายเป็นว่าแมนยูเนี่ยก็จะต้องเจอกับทีมอะไรนะ บอลเปลี่ยนโค้ชตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลซึ่งแมนยูเวลาเจอบอลเปลี่ยนโค้ชก็มักจะประสบปัญหาอยู่บ้างนะคะแต่อันนี้ก็คือแบบตั้งแต่เริ่มฤดูกาลเลยไงแล้วก็คาดการณ์ว่าคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่กุนซือแทนที่โลเปเตกีนะคะอันนี้ บี บี ซี เขารายงานนะว่าน่าจะเป็นแกรี่โอนิลกุนซือที่ช่วยให้บอร์นมัธรอดตกชั้นในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยดูมีโอกาสมากที่สุด อ่ะ ก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง นะ นี่โลเปเตกี ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเพราะว่า ยังไม่ทันเริ่มเปิดฤดูกาลก็มีการประกาศแยกทางกันแล้วอันนี้แอบคิดเหมือนกันนะว่าถ้าสมมติแบบพอแข่งขันไปสักพักใหญ่ๆใช่ป่ะมันก็จะต้องมีแบบอ่ะ อ่าเป็น ลีกลีกกินโค้ชว่าในฤดูกาลนี้ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมามีทีมที่แยกทางกับกุนซือปลดกุนซือไปแล้วเท่าไหร่เขาจะนับโลเปเตกีด้วยไหม จะเป็นหนึ่งในการแยกทางกันในฤดูกาลนี้หรือว่าไม่นับอันนี้แอบสับสนเหมือนกันนะเพราะยังไม่เคยเจอไอสถานการณ์แบบนี้หรือเอาไปว่ามันอาจจะมีก็ได้แต่พี่ชี่จำไม่ได้ว่ามันเคยมีอ่ะเอาเป็นว่าในความทรงจำพี่ชี่มันไม่มีแต่อันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วนะคะกับโลเปเตกีนะคะแล้วก็วูฟแฮมตันก็จะมีกุนซือคนใหม่นะคะเดี๋ยวรอวูฟเขาประกาศอีกทีแล้วกันว่าจะเป็นแกรี่โอนิลตามที่เป็นข่าวไหมนะคะส่วนใครก็ตามที่อยากได้เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ดูสีสวยไหมสีขาวขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะนะจ๊ะสีขาวมีแต่แฟนบอลนะคะสามารถสั่งซื้อได้ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทนี่ลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายส่งฟรี add กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด จอยพิชชี่นะคะหรือว่าถ้าใครอยากได้สีแดงกับสีเขียวสีแดงกับสีเขียวมีทั้ง player มีทั้งแฟนบอลนะคะก็สามารถสั่งได้เช่นเดียวกันเอ่อ player เนี่ยราคา สี่พันหกร้อย บาทลดให้เหลือ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทส่วนแฟนบอลก็ สองพันเก้าร้อย บาทราคาเท่ากันคือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ ส่งฟรีทุกรายการทุกคำสั่งซื้อนะคะก็สามารถ add ไลน์ แอดมาได้ที่ แอท ไซน์ จอยพีชชี่ นะคะแล้วก็ฝากกันด้วยนะคะทุกช่องทางฝาก YouTube ด้วยนะคะก็เพิ่งจะมาเริ่มทำจริงๆจังๆนะคะฝากกด subscribe ช่อง YouTube กันไว้ด้วยนะพีชชงพีชชี่แล้วก็พีชชงพีชชี่ในทุกช่องทางแหละค่ะทั้ง TikTok แล้วก็ Facebook นะคะยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ กดไลค์ให้หน่อยกดแชร์จะน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็ใครที่ มีธุรกิจหรือมีอะไรก็ตามแต่แล้วอยากจะมาเป็นสปอนเซอร์จิ๊บจิ๊บจ้อยๆให้กับพีชี่ก็ฝากด้วยนะคะสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด แอท ไซน์ จอยพีชชี่ เหมือนกันนะคะก็ฝากเอ่อช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ อ่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันเหมือนเคยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขเมื่อวานแปดเดือนแปดใครช้อปปิ้งอะไรกันบ้างหมดตัวหรือเปล่า <laughs> ไปละไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ